ก็คือพระศาสดาบอก คนเราเนี่ย จะได้รู้สัจธรรมตรงเนี้ยต้องมีกัลยาณมิตร นี่เขามีกัลยาณมิตรและพามาฟังธรรม นะ จากนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่า เขาฟังหรือเปล่าได้สดับไหม เห็นอาจจะได้หนังสือได้ซีดีไปฟังต่อ เขาจะได้เป็นผู้สดับในคำของตถาคต แต่คนฟังธรรมแล้วไม่รู้เรื่องก็มี เพราะว่า สนใจแต่ คำพูดสนใจแต่ตัวเองสนใจแต่ผู้พูด หรือว่าสำคัญตนว่ารู้ในสิ่งที่ตนไม่รู้รู้หมดแล้ว นะ ก็จะไม่ใส่ใจไม่เอาใจใส่ไม่ตั้งใจไม่เงี่ยโสตลงฟัง นะ หรือว่าคอยจ้องจับความผิดพลาดในผู้แสดงธรรมด้วยจิตมุ่งร้ายแข็งกระด้าง พระศาสดาตรัสว่าแม้จะฟังธรรมอยู่ก็ไม่อาจเข้าสู่ นิยามคือความถูกต้องในกุศลธรรมทั้งหลายได้ เขาก็จะได้แต่ความรู้เก่าๆของเขา ซึ่งเขาคิดว่าถูกแล้วดีแล้วอย่างนี้ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ ถึงจะฟังธรรมแล้ว ก็ไม่มีทางรู้เรื่อง ได้ฟังคำตถาคตก็ตาม ถ้ามีคุณสมบัติอย่างนี้ แต่ถ้าเขาไม่มีปุ๊บเนี่ย เขาจะเงี่ยโสตลงฟังตั้งใจใคร่รู้ เมื่อฟังแล้วเขาจะทรงจำได้ ทรงจำแล้วเขาจะเอาไปใคร่ครวญ เมื่อใคร่ครวญเนื้อความแห่ง ธรรมนั้นอันตนเนี่ยทรงจำไว้นั้นเนี่ยธรรมทั้งหลายมันจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ มันจะจริงตามนั้นตลอดฉันทะความพอใจเขาจึงจะเกิดขึ้น เขาจึงมีความพยายามอุตสาหะ ศรัทธาที่หยั่งลงมั่นจะตามมา ว่าคนที่พูดบทพยัญชนะเนี่ย นะ เป็น อรหันตสัมมาสัมพุทธะนะเป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐ นะต้องรู้จริงแน่นอนถึงได้พูดถึงความจริงที่ตรง สามารถตรวจสอบเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนในตนได้ นะ ในทุกๆคนได้ ทีนี้อินทรีย์ของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน คนมาที่วัดมานะบางคนก็มาถวายทานแล้วก็กลับ บางคนมาถวายทานมาฟังธรรม นะ มาซักถามธรรมะ มาใคร่รู้ในธรรม นะ น้ำหนักไม่เท่ากันอินทรีย์ไม่เท่ากัน กำลังในการที่จะอยากมาฟังธรรมไม่เท่ากัน พุทธเจ้าจึงบอกโสดาบันจะมีกำลังที่อยากจะฟังคำของตถาคต อันบัณฑิตแสดงอยู่ ถ้าโสดาบันจะมีกำลังตรงนี้ แต่ปุถุชนที่มีอัจฉาสัยน้อมไปในเหยื่อของโลกเนี่ย พูดเรื่องมักน้อยสันโดษสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียรศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะพวกนี้จะไม่มีกำลังที่จะฟัง นะจะไม่อยากฟัง คนแบบนี้พระศาสดาตรัสว่าเป็นผู้มี อัจฉาสัยน้อมไปในเหยื่อของโลก เขาจะตรึกตามตรองตามต่อกามคุณห้า ถ้าเราพูดเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นะกินอะไรอร่อยฟังเพลงอะไรเพราะนะ กลิ่นหอมที่ไหน ดอกไม้หอมนะ เรื่องกามคุณห้าที่ดีๆพวกนี้จะตั้งใจฟัง เรียกว่าเหยื่อของโลกพวกนี้จิตน้อมไปในเหยื่อของโลก ดังนั้นอินทรีย์ของคนแตกต่างกัน คนบางคนเนี่ยพุทธเจ้าตรัสเปรียบเหมือนม้าอาชาไนยสี่จำพวก ม้าอาชาไนยบางพวกเนี่ยแค่เห็นเงาประตักก็วิ่งแล้ว เปรียบเหมือนคนที่ได้ยินเขาพูดเรื่องความทุกข์ความแก่ความเจ็บความตาย ก็รู้สึกสำนึก แล้วมีตนส่งไปในแนวของธรรมะ แต่บางคนได้ยินแล้วก็เฉยๆ ต่อเมื่อได้ เห็นคนแก่คนเจ็บคนตาย กับตาตนเอง ก็เริ่มรู้สึกสลดสังเวช นะเริ่มมีตนส่งไปในแนวของธรรมะพวกนี้เปรียบเหมือน ม้าอาชาไนย นะที่มีประตักเข้าถึงขุมขน ส่วนม้าพวกที่สามประตักเข้าถึงเนื้อ เห็นเงาแล้วก็ยังไม่วิ่งถึงขุมขนก็ยังไม่วิ่ง โดนจิกถึงเนื้อถึงจะวิ่ง นะ คือญาติสาโลหิตหรือคนที่เขารักได้รับทุกข์เจียนตาย นะหรือตายไป เขาก็เลยรู้สึก สำนึกตน มีตนส่งไปในแนวของธรรมะขึ้นมานะ ส่วนพวกที่สี่ ได้ไปสามอย่างยังเฉยๆ ญาติตายก็แล้ว ลูกตาย ภรรยาตาย สามีตาย ป่วยเจ็บ ยังเฉยๆ ต้องตนเองได้รับทุกข์เจียนตายเอง นะ ถึงจะเริ่มประพฤติปฏิบัติธรรม นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอินทรีย์แต่ละคนอีก ดังนั้นเราพามาก็จริง สิ่งสำคัญสองอย่างคือเนื้อธรรมะที่ถูกต้อง ได้เนื้อธรรมะถูกต้องละ อันที่สองอินทรีย์ของเขา ว่าเขามีอินทรีย์อ่อนแก่แค่ไหน ที่พระศาสดาตรวจดูโลกด้วยพุทธจักขุแล้ว เห็นสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีอินทรีย์แก่กล้าบ้าง อ่อนบ้าง มีธุลีในดวงตามากบ้างน้อยบ้าง เปรียบเหมือนหนองบัวอุบลบัวปทุมบัวบุญตริก ดอกบัวบางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้ยังจมอยู่ในน้ำ บางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้ตั้งอยู่เสมอพื้นน้ำ ดอกบัวบางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้โผล่ขึ้นพ้นน้ำอันน้ำไม่ถูกแล้วมีฉันใด ราชกุมารเราได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นต่างๆกันฉะนั้น ดังนั้นตรงนี้เราก็ต้องวางใจไป ว่าอันนี้ก็ตามอินทรีย์แต่ละคน หน้าที่เราหน้าที่ของกัลยาณมิตรนะที่ดีก็คือ พาเข้ามาฟังธรรม เหมือนพราหมณ์ในครั้งพุทธกาลพราหมณ์อยู่สองคน พราหมณ์คนหนึ่ง ได้ฟังคำตถาคตแล้วมีศรัทธาแล้วไปชักชวนพราหมณ์อีกคนหนึ่งให้มาฟังไม่ฟัง ชักชวนเท่าไหร่ก็ไม่มา ก็เลยต้องจิกมวยผมมานะ ซึ่งพราหมณ์นี่ถ้าใครจิกมวยผมนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่รุนแรงมาก ก็เลยบอกโอ้เพื่อนจะรุนแรงกันขนาดนี้เลยเหรอ เอาไปก็ไป ถ้ามันสำคัญขนาดนั้น เราจะยอมไปฟังคำของตถาคตดูนะ ผลที่สุดก็ มาฟัง นะ พอได้มาฟังก็สามารถที่จะเป็นผู้ได้สดับและพัฒนาและ นะ ก็มีโอกาสบรรลุธรรมในโอกาสต่อไปได้อย่างนี้ ดังนั้นวิธีง่ายๆก็คือพระศาสดาเนี่ยให้เราตั้งจิตอยู่กับกายให้มาก กายคตาสติ โยมจำพระสูตรเดียวสั้นๆบรรทัดเดียวก็ได้ว่า กายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืม อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม <coughs> ถ้าชนเหล่าใดเนี่ยไม่ลืมเอาจิตมาตั้งอยู่กับกาย ชนเหล่านั้นชื่อว่าไม่ลืมอมตะ นั่นคือเขากำลังจะได้อมตะแน่นอน นะ เนี่ย กายคตาสติอันชนเหล่าใดเบื่อแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นเบื่อแล้ว กายคตาสติอันชนเหล่าใด ซ่องเสพแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นซ่องเสพแล้ว ถ้าเราซ่องเสพกายคตาสติคือเอาจิต มาตั้งอยู่กับกายเรื่อยๆชื่อว่าเรากำลังซ่องเสพอมตะ คือนิพพาน อมตะเป็นหนึ่งในชื่อแทนนิพพานคนคนนั้นกำลังได้นิพพาน เนี่ยเราจำไว้ขนาดนี้ก่อนตายก็ได้ พอจะตายคนคนนั้นต้องมีสรณะ คือทำยังไง ที่พึ่งของเขาคือกายคตาสติ ก่อนจะตายพระศาสดาสอนให้ ภิกขุทั้งหลายวางจิตอย่างไร บอกภิกขุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติ มีสัมปชัญญะ รอคอยการทำกาละ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลายนี่ก็เป็นประโยคเดียวที่โยมเอาไปใช้ได้จนกระทั่งตาย มีสติสัมปชัญญะเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ พิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำพิจารณาธรรมในธรรมอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ นั้นนำความโลภนะความพอใจไม่พอใจในโลกออกให้ได้ ด้วยการที่เจริญสติปัฏฐานสี่ ซึ่งสติปัฏฐานสี่เนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าอธิบายด้วยอานาปานสติ ถ้าเธอเจริญอานาปานสติให้บริบูรณ์ชื่อว่ากระทำสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ เธอกระทำสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ชื่อว่ากระทำโพชฌงค์ทั้งเจ็ดให้บริบูรณ์ เมื่อเธอกระทำโพชฌงค์ทั้งเจ็ดให้บริบูรณ์ชื่อว่ากระทำวิชาวิมุตติให้บริบูรณ์ ดังนั้นอานาปานสติเพียงอย่างเดียวเนี่ย เป็นไปตามลำดับจนถึงวิมุตติหลุดพ้นได้เลย อานาปานสติ นะพระองค์ตรัสว่าอันบุคคลเจริญกระทำให้มาก ย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ผลที่เขาหวังได้สองอย่างคืออรหัตผลหรืออนาคามีผล นะ แล้วอานาปานสตินี้ดับอกุศลได้ทุกชนิด พระองค์เปรียบเหมือนฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อน ฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมา ย่อมชำระฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไป ให้ระงับไป ตามควรแก่ฐานะได้ฉันใดนะ อานาปานสติสมาธินะอันบุคคลเจริญกระทำให้มากนะ ย่อมยังอกุศลธรรม ที่เกิดขึ้นแล้วที่เกิดขึ้นแล้วให้ระงับไป นะ ตามควรแก่ฐานะได้ฉะนั้น นะ ดังนั้นอกุศลวิตกทุกชนิด อานาปานสติช่วยแก้ได้หมด เนี่ยโยมจำเรื่องง่ายๆแค่นี้หลักการง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนยุ่งยากแล้วเราก็ นำไปประพฤติปฏิบัติเลย นะ พอเรานำไปประพฤติปฏิบัติเนี่ยพระองค์ก็เรียกว่าเรา ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่แล้ว นะ ก็ชื่อว่าเป็น จะเรียกว่าเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญก็ได้นะเป็นผู้ปรารภความเพียรอยู่ตลอดเวลา เป็นผู้ไม่ประมาทนะไม่ประมาทในชีวิต เพราะพระองค์บอกว่าความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชนะ ย่อมไม่มีแก่เรา เราไม่รู้ความตายแม้ในวันพรุ่งนี้ ไม่รู้พรุ่งนี้จะตายหรือเปล่านะ ดังนั้นเราก็จะไม่ <coughs> ผัดเพี้ยนนะในเรื่องการปรารภความเพียรต้องพยายามขยันปรารภความเพียรไปเรื่อยๆนะ ปรารภความเพียรอยู่เสมอตลอดเวลา นะ เหมือนเรากำลังเดินเข้าสู่หลักประหารเดินไปสู่ความตาย เวลาในชีวิตของเราก็ลดลงไปลดลงไปเหลือน้อย พระศาสดาให้เราตรวจสอบตัวเราเองว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราอยู่ด้วย ธรรมมันเป็นอกุศลหรือกุศลเสียส่วนมาก <coughs> วันวันหนึ่งจิตรับรู้อารมณ์ขึ้นมาเนี่ย รู้อกุศลหรือรู้เรื่องกุศล นะ ถ้าสังเกตแล้วเห็นว่าวันหนึ่งจิตมีอกุศลมากเนี่ย ให้รีบใช้ความเพียรเลย ที่พยายามจะทิ้งอกุศลเหล่านั้นเสียโดยด่วน นะ เหมือนบุรุษมีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะ นะเขาต้องใช้ฉันทะความพอใจวายามะคือความเพียรอุตสาหะคือความพยายาม กุศลหีความเพียรอย่างแรงกล้าอปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับสติสัมปชัญญะเพื่อจะละอกุศลนั้นเสียโดยด่วน นะ ถ้าไฟลุกไหม้โพลงเสื้อผ้าหรือผมบนศีรษะของเราเราก็ต้องรีบ ใช้ความเพียรทุกวิถีทางที่จะดับไฟ เหมือนกันอกุศลเกิดขึ้นปุ๊บ ต้องรีบดับให้ไวที่สุด นะ เนี่ย ถ้าเราได้ ใคร่ครวญในเรื่องเหล่านี้นะเราก็ จะก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิได้นะเข้าสู่ภูมิธรรมของอริยบุคคลเนาะ